สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวกับหนังนะครับอีกเรื่องนึงที่เข้าในสัปดาห์นี้นี่ก็คือหนังเรื่อง The New Mutants สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องมาดูหนังกัน สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับการรีวิวหนังแบบไม่สปอยนะครับกับการรีวิวหนังแบบช่องมาดูหนังกันนะครับก่อนจะดูคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับหรือว่าใครที่ดูทางช่องทางต่างๆอาทิเช่น Facebook หรือว่า Blockdit นะครับก็อย่าลืมกดถูกใจหรือว่ากดไลค์หรือว่ากดแชร์นะครับไปให้เพื่อนดูชวนเพื่อนไปดูหนังด้วยกันนะครับสำหรับหนังเรื่อง The New Mutants นะครับกำกับโดย Josh Boone นะครับและนำแสดงโดยอัญญาเทเลอร์จอยเมซี่วิลเลียมชาลีฮีตันบรูฮัน เฮนรี่ซากา และอลิสบากา ก็สำหรับ The New Mutants นะครับหลายๆท่านก็น่าจะรู้นะว่าเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหมีการโยกย้ายวันฉายมาตั้งแต่ก่อนเกิดวิกฤตโควิด -19 แล้วด้วยปัญหาเล็กๆน้อยๆ detail ที่แบบละเอียดยิบย่อยมากๆนะครับและหนังเรื่องนี้ The New Mutants เนี่ยเขาบอกว่าเป็นหนังเกี่ยวกับตระกูลของ Marvel ในกลุ่มของ X-Men หรือว่า Mutant นี่แหละที่เราได้ยินศัพท์กันปกติแต่ว่าจะนำเสนอในมุมมองของภาพยนตร์สยองขวัญนะครับแล้วก็มีการเหล่ฉายมาเยอะมากจนตอนนี้เนี่ยได้ฤกษ์เข้าฉายแล้วส่วนตัวผมเนี่ยก็เป็นหนังที่ผมก็สนใจอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าด้วยตัวผมเองก็ชอบหนังตระกูล Marvel แล้วก็หนังโดยเฉพาะตระกูล X-Men เนี่ยแต่ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่า X-Men ภาคล่าสุดที่ผ่านมาไม่นานผมผิดหวังมากนะครับกับภาคล่าสุด พอมาเรื่องนี้ครับ The New Mutants เข้าเนี่ยหลังจากที่เราได้ยินข่าวการเลื่อนฉายมาเยอะมากไม่รู้ด้วยปัญหาอะไรต่างๆนานานะครับตอนนี้เข้าแล้วในด้านของเนื้อเรื่องที่ผมดูมาเนี่ยบอกตรงๆนะว่าผมเองเนี่ยด้วยความที่มีดีกรีของ X-Men หรือว่า Marvel หรือว่าความเป็น Mutant เนี่ยก็เกิดความคาดหวังมากพอสมควรนะครับและยิ่งได้ยินว่าเขาพัฒนาพล็อตใหม่ๆนะฮะเกี่ยวกับเป็นเรื่องของหนังสยองขวัญเอามาใส่ในเรื่องนี้เราก็รู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรที่เรียกได้ว่า เราไม่เคยเห็นนะที่มุมมองแบบนี้แต่ปรากฏว่าพอผมดูนะครับเรื่องนี้เนี่ยกลับรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เหมือนวนอยู่ในลูปแบบเดิมๆไม่ได้มีมุกอะไรใหม่นะฮะและความสยองขวัญที่ present มาเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าสยองขวัญอะไรแต่อย่างใดนะฮะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเป็นหนังวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งของเด็กมีปัญหาที่เข้ามาอยู่ในสถานที่กักกันแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็พยายามค้นหาตัวเองอะไรประมาณนั้นซึ่งหนัง นี้เนี่ยเราก็เห็นมาค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่พล็อตแบบนี้มันไม่ได้เกิดกับคนที่เป็น mutant ไงคนที่ไม่ใช่แบบพลังความสามารถพิเศษแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยตัวละครแต่ละตัวมีความสามารถในรูปแบบของตัวเองนะฮะแต่ด้วยของความมีความสามารถพิเศษนี่แหละมันเลยทำให้หนังเรื่องนี้มีมุมมองที่น่าสนใจแต่ด้วยตัวเรื่องทั้งหมดที่ทำมาผมกลับรู้สึกว่าผม ผิดหวังนะครับกับเรื่องของเรื่องราวต่างๆคือเรียกได้ว่าถ้าเกิดใครดูเอาเพลินๆเนี่ยก็น่าจะดูได้แต่ถ้าเกิดว่าคาดหวังว่าเรื่องนี้แบบจะดีมากขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยสมการรอคอยไหมผมรู้สึกว่าเฉยๆนะฮะบางคนอาจจะรู้สึกผิดหวังเลยแต่ผมได้ผิดหวังนะครับด้านที่2เรื่องของดารานักแสดงนะครับในด้านของดารานักแสดงนะผมรู้สึกว่าคนที่มีเสน่ห์มากที่สุดก็คือน้องอัญญาเทเลอร์จอยนี่แหละครับที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้มันตรึงเราอยู่กับ เนื้อเรื่องได้อยู่นะแล้วด้วยน้องอัญญาเทเลอร์จอยเนี่ยตอนนี้โตเป็นสาวแล้วน่ารักแล้วก็มีความเซ็กซี่มีความยียวนกวนอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ดาราอีกคนนึงก็คือเมซี่วิลเลียมนะจากซีรีส์ดังเรื่องGame of Thrones นะฮะแล้วก็ดาราจากThe Stranger Things นะครับที่มาแสดงร่วมกันแล้วก็เป็นดารายุคใหม่หลายๆคนแต่ด้วยความที่ผมแบบชอบน้องอัญญาอยู่แล้วไงคือเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าก็ดูเธอแสดงก็มีลีลาท่าทางมาดกวนๆที่ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ส่วนคนอื่นไม่ได้มีอะไรมากนะครับคือเป็นเรื่องบทพล็อตธรรมดามากๆฉะนั้นดาราทั้งหมดนะครับถามว่าเฮ้ยดีแบบโดดเด่นไหมอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแต่ก็อยู่ในมาตรฐานของ หนังแบบฮอลลีวูดแบบฝั่งตะวันตกนะครับเพราะฉะนั้นก็รักษามาตรฐานเอาไว้ได้นะครับไม่ได้แย่และก็ไม่ได้ดี มาถึงด้านที่3ครับองค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีและเสียงนะครับในด้านนี้นะหนังเรื่องนี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่าพิเศษอะไรคือถ้าเกิดว่ายกในระดับมาตรฐานของหนัง mutant เนี่ยผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่รู้ว่าทุนต่ำหรือเปล่านะครับด้วย location ที่น้อยนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้มี CG อะไรมากมายคือจะมีก็อาจจะมีตอนหลังอะไรอย่างนี้เลยนะฮะแต่ว่าตั้งแต่ต้นจนกลางเรื่องอาจจะไม่ได้เห็นอะไรมากนะฮะด้วยความที่หนังเขา present มาให้มันลึกลับหน่อยค่อยๆเปิดเผยวิธีไปเรื่อยๆนะครับจึงทำให้เราไม่ได้เห็นพล็อตหรือว่าภาพที่อลังการ CG ตะการตาเท่าที่ควรจะเห็นในหนังตระกูลของ Mutant นะครับแล้วพอหนังเรื่องนี้มาเป็นแบบสยองขวัญอีกนะครับเรื่ององค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์ถามว่าเฮ้ยมัน present ได้น่ากลัวไหมในส่วนตัวผมรู้สึกไม่ได้แบบรู้สึกว่าประหลาดใจหรือ Amazing อะไรเลยนะครับคือหนังเรื่องนี้บอกตามตรงว่าด้วยหลายๆอย่างที่มันทำให้เดินเรื่องช้าๆเอื่อยๆนะครับแล้วก็มา peak ตอนหลังเลยเนี่ยผมรู้สึกว่า ไม่ค่อย สัมผัสกับเรื่องของหนังเท่าไหร่กับรู้สึกง่วงด้วยซ้ำส่วนดนตรีก็ไม่ได้มีอะไรมากครับมาตรฐานปกติฉะนั้นนะครับภาพรวมของ The Mutant นะครับ Mutant ยุคใหม่เรื่องนี้ที่เรารอคอยกันมานานเต็ม 10 ผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป 5 เต็ม 10 ครับ ฟังไม่ผิดครับ The New Mutant ผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป 5 เต็ม 10 คือความรู้สึกเหมือนผมได้ดูเรื่อง X-Men ภาคสุดท้ายอะนะครับคือคาดหวังเยอะมากว่ามันจะดีคือตัวอย่างหน้าหนังก็ทำได้น่าสนใจแต่พอตัวหนังออกมานะครับกับความเอื่อยกับความที่บอกสยองขวัญก็ไม่สยองนะครับจะไปทางไหนก็ไม่สุดสักทางก็ยังมีดีที่มีน้องอัญญาเทเลอร์แล้วก็นักแสดงวัยรุ่นที่มาประชันบทบาทกันแต่ก็ไม่ได้แบบมีอะไรที่มันโดดเด่นมากนะครับฉะนั้นหนังเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าหลายคนอาจจะต้องรู้สึกว่าทบทวนการไปดูนิดนึงนะครับหรือไปดูอาจจะไม่ต้องคาดหวังเยอะมากนะครับทำให้สมองเปล่าๆโล่งๆเข้าไปเลยนะฮะคือถ้าเกิดเข้าไปดูนะครับมันจะรู้สึกว่าโอ้เรื่องนี้มัน มันปัญหาในเรื่องนี้เยอะมากจริงๆ ปัญหาในเรื่องของทั้งเรื่องราว การเล่านักแสดงนะครับ จุดพีคไคลแม็กซ์ต่างๆ แทนที่จะได้แบบถึงใจกับรู้สึกว่าเอ้ยเฉยๆนะครับ เราก็มองเห็นหนัง mutant หนังยอดมนุษย์มาเยอะละคือเพราะฉะนั้นมันก็จะเคยชินกับการออกแบบฉากต่อสู้ที่บอกได้ว่าไม่ได้มีอะไรพิเศษกว่าเรื่องอื่นนะฮะซึ่งเรื่องอื่นเนี่ยทำได้วิเศษพิเศษกว่านี้เยอะ ฉะนั้นเนี่ยผมเองก็รู้สึกว่าก็ค่อนข้างที่จะผิดหวังนะครับกับกระแสที่ปั้นกันมานานนะฮะการ rate การฉายหรือว่าด้วยตัวดาราแต่ละคนแล้วก็แบบมุมมองที่อยากจะ present ว่าเป็นหนังสยองขวัญเนี่ย พอมาทำจริงๆ มันไม่รู้สึกสยองขวัญอะไรทั้งสิ้นฮะ แล้วพอดูไปเรื่อยๆมันก็เห็นจุดที่แบบโหง่วงเยอะพอสมควร ฉะนั้นนะครับก็ใครที่ดูเรื่องนี้มารู้สึกอะไรยังไง อาจจะไม่ได้รู้สึกเหมือนผมก็ได้นะ มาเล่ากันหน่อย มาฟังกันหน่อย มาบอกกันนิดนึงนะครับว่าให้คะแนนเท่าไหร่ ชอบหรือไม่ชอบตรงไหนกันบ้าง ส่วนตัวผมนะครับให้ 5 เต็ม 10 ก็เป็นหนังที่เรียกได้ว่า เป็นหนังมาเวลไม่รู้ว่าขาลงหรือขาขึ้นอะไรก็ตามแต่นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ ให้มันสมกับการรอคอยนิดนึงอ่ะสุดท้ายคำพูดของผมนะครับ ก็เป็นความคิดส่วนบุคคล ความรู้สึกส่วนบุคคลนะครับ ก็อย่าเอามาตัดสินว่าหนังเรื่องนี้ดีหรือไม่ดีอย่างไรนะฮะ ควรจะไปดูด้วยตาฟังด้วยหูและสัมผัสด้วยความรู้สึกของตัวเอง หนังเรื่องนี้นะครับดูแบบเพลินๆขำๆก็พอได้อยู่แล้วกันเนาะแต่ถ้าไปดูในโรงก็ไปดูวันพุธก็ได้นะครับ ราคา100เดียวตั๋วนะครับสุดท้ายนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ หรือดูทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกดติดตามหรือทาง Blockdit ก็ตามแต่ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปชวนเพื่อน หรือว่าไปแชร์กับเพื่อนว่าจะไปดูกันวันไหนดี ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายขอให้มีความสุขกับการดูหนังนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับหนังที่ตัวเองชอบนะครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองครับ สวัสดีครับ